สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวแบบธุรกิจของฉันนั่นเองค่ะในการบริการขนส่งภายในจังหวัดค่ะ นำเสนอโดยดิฉันนางสาวโซเฟียหายอค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคจากการสำรวจ จากการทำแบบสำรวจ WH question นะคะในส่วนแรกก็จะเป็นลักษณะของลูกค้าที่จะซื้อนะคะก็จากการสำรวจนะคะจะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะรวมถึงนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะแล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถขับขี่รถยนต์ได้นะคะในส่วนนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดเชิงลึกเข้าไปค่ะก็คือกลุ่มลูกค้าเหล่านี้จะมีรายได้ปานกลางแล้วก็เป็นผู้ที่ชอบการเดินทางค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์นะคะ จากบริการการขนส่งนะคะลูกค้าจะต้องการ บริการที่มีความสะดวกสบายไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ยุ่งยากทั้งในเรื่องของระบบการจองหรือระบบต่างๆของ ธุรกิจนะคะแล้วก็มียานพาหนะมีความนั่งสบายค่ะที่สำคัญนะคะจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ราคาเข้าถึงได้สบายกระเป๋าค่ะแล้วก็ความรวดเร็วความประหยัดเวลา ทักษะของ ผู้ขับขี่นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถต้องมีทักษะทางด้านภาษาค่ะแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็น อีกอย่างนะคะเป็นหลักๆก็คือสามารถที่จะจัดทริปหรือเลือกการเดินทางเองได้ค่ะในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นเหตุผลจำเป็นเนาะที่ลูกค้าจะต้องซื้อบริการการขนส่งนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะต้องการการเดินทางที่มีความสะดวกสบายแล้วก็ใช้เวลาน้อยจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ไม่รู้จักเส้นทางหรือไม่สะดวกที่จะใช้ Google Map นะคะหรือว่า จะตอบโจทย์อย่างยิ่งเลยกับลูกค้าที่ไม่มีรถส่วนตัวหรือว่าไม่มีรถใช้ในเวลาเร่งรีบแล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถเดินทางด้วยตัวเองได้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่สามารถขับขี่ รถยนต์หรือพาหนะยานพาหนะอื่นๆได้ค่ะในส่วนต่อมานะคะจะเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อเนาะก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมทริปครอบครัวหรือผู้ใหญ่ที่รู้จักหรือว่า ผู้ที่เคยใช้บริการนะคะรีวิวจากผู้ที่เคยใช้บริการแล้วก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังนั่นเองค่ะแล้วก็ความถี่หรือช่วงเวลาในการซื้อนะคะก็จะเป็นช่วงที่มีการเดินทางหรือว่าช่วงวันหยุดยาววันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะจะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การจัดทริปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะแล้วก็ความถี่นะคะสำหรับผู้ที่ตอบมาเป็นจำนวนวันนะคะก็จะเป็นมากกว่า1วันหรืออยู่ไม่เกิน 2-3 ครั้งต่อ1วันนั่นเองค่ะแล้วก็ผู้ที่ตอบมาในรูปแบบของปีนะคะต่อทริปก็จะเป็น 1-2 ครั้งต่อทริปหรือไม่เกิน4ครั้งต่อทริปเป็นส่วนมากค่ะ แล้วก็ช่องทางที่มักจะนิยมใช้ในการ ซื้อบริการการขนส่งนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์หรือเพจ Facebook นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันหรือว่า LINE ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ พฤติกรรมที่ลูกค้าที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการตัดสินใจซื้อหรือกระบวนการที่จะซื้อของลูกค้านะคะก็จะมีหลักๆก็คือการเปรียบเทียบราคาแล้วก็โปรโมชั่นความคุ้มค่าจากหลายๆแหล่งที่เหมาะสมกับงบประมาณหรือความต้องการที่ต้องการค่ะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยของทั้งยานพาหนะแล้วก็คนขับค่ะแล้วก็จะมีการศึกษาหรือว่าดูรีวิวจากผู้ที่เคยใช้งานแล้วก็ตรวจสอบระยะเวลาแล้วก็ความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบ Business Model Canvas ทั้งฉบับเก่าและก็ใหม่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในอย่างแรกนะคะก็จะเป็น Customer Segment นะคะ ในส่วนนี้นะคะจะมีกลุ่มลูกค้าที่คล้ายคลึงดังเดิมค่ะ แต่ว่าจะเพิ่มในเรื่องของคุณลักษณะเชิงลึกนะคะ เนื่องจากว่าจาก 6WH1H นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ปานกลาง แล้วก็ต้องการความประหยัดในการเดินทางท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็จะมีความต้องการเพิ่มเติมของในเรื่องของภาษานะคะ จากกลุ่มท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะจะเป็น value proposition นะคะ ก็จะส่วนนี้จะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะพิจารณาจากความปลอดภัยราคา แล้วก็โปรโมชั่นที่สอดคล้องกับงบประมาณที่ตั้งไว้ค่ะในส่วนของ Channel หรือการเข้าถึงลูกค้านะคะ เราจะมีการระบุเป็นแอปพลิเคชันเป็นช่องทางหลักเพิ่มเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้ามักจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ส่วน Customer Relationship นะคะ เราจะใช้ Activity ที่เป็น UGC เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามีความเชื่อมโยงหรือสอดคล้องกับ Influencer มากขึ้น เนื่องจากว่า Influencer เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีเป็นแรงจูงใจให้ลูกค้าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Key Activity นะคะ ก็จะเพิ่มกิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัย จากการที่ลูกค้าเนี่ยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยทั้งก่อนเดินทางหรือระหว่างเดินทางนั่นเองค่ะในส่วนของ Key Resources นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มทักษะของบุคลากรที่จะต้องมีความสามารถทางด้านภาษาเพิ่มขึ้น เพื่อตอบโจทย์นักศึกษานักท่องเที่ยวต่างชาตินั่นเองค่ะในส่วนของ Key Partner นะคะ ก็จะมีการเพิ่ม Influencer เข้ามาเนื่องจากที่ได้กล่าวไปแล้วว่าความคิดเห็นหรือคอนเทนต์ของ Influencer จะเกี่ยวโยงกับกลุ่มลูกค้าหรือผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของ revenue stream นะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มเติมจากบริการพิเศษค่ะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบริการล่ามหรือว่าไกด์นะคะ เพื่อนักศึกษาต่างชาติ เพื่อนักท่องเที่ยวต่างชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็น cost structure ค่ะ จะเน้นในเรื่องของต้นทุนด้านความปลอดภัย แล้วก็การพัฒนาค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้บริการจะพิจารณาความปลอดภัย แล้วก็จะเน้นใช้นิยมใช้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็น business model canvas ฉบับใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ